มาจ้ะ วันนี้เจ๊หมูลองทำน้ำขิงกินเองนะ ทำเป็นแบบเย็นก็สดชื่น กินแบบร้อนก็ชุ่มคอมากเลยค่ะ ซึ่งสูตรนี้เป็นน้ำขิงผสมใบเตยนะจ๊ะ รสชาติหวานหอมไม่ขมกินง่ายมาก ลองทำตามดูค่ะ อ่ะขั้นตอนแรก นำขิงแก่มาหั่นเป็นชิ้นแว่นๆก่อนนะ หั่นชิ้นบางนิดนึงนะจ๊ะ จะช่วยให้กลิ่นขิงออกมาได้ชัดมากขึ้น ต้องใช้ขิงแก่เท่านั้น เพราะว่าขิงอ่อนจะติดรสขมนั่นเอง หั่นเรียบร้อยแล้วเราไปเตรียมต้มน้ำจ้ะ เปิดไฟอ่อนเท่านั้นนะ ต้มให้ร้อนสักเล็กน้อยก็ใส่ขิงที่หั่นไว้ลงไป ใส่ใบเตยมัดปมจ้ะ ตรงนี้เจ๊หมูจะต้มประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ สังเกตเมื่อน้ำเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองอ่อนๆก็เริ่มใช้ได้แล้วจ้ะ กลิ่นหอมมาก แค่ได้กลิ่นก็รู้สึกโล่งแล้วจ้าระหว่างต้มเราก็ตักพวกเศษไม้เนาะ บางทีมันติดอยู่กับแง่งขิง มันก็จะลอยขึ้นมาเราก็ตักออก จะทำให้สีน้ำใสน่ารับประทานมากขึ้น จากนั้นเติมรสชาติหวานด้วยน้ำตาลจ้ะ ใครมีน้ำตาลทรายแดงใช้ได้เลยนะ เพราะว่ารสชาติจะหวานนวลกว่านั่นเอง คนไปสักพักน้ำตาลละลายดีก็ชิมรสชาติเลยจ้ะ ถ้ารสชาติหวานมากหรือว่ากลิ่นขิงแรงไปเติมน้ำเปล่าลงไปได้เล็กน้อยนะ เท่านี้ก็เรียบร้อยน้ำขิงใบเตย นี่จ้ะเทลงถ้วยแบบอุ่นๆ ทานตอนเช้าตอนเย็นชุ่มคอมาก หรือกินช่วงกลางวันเนี่ยแดดร้อนๆนะ ใส่น้ำแข็งเติมน้ำขิงดื่มระหว่างวัน ชื่นใจลองทำตามดูนะจ๊ะ